คุณอนุทินชาญวีรกูลนะรองนายกนะมองยังไงเรื่องที่อาจารย์วิษณุเป็นที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการครม.ฮะ
ผมยังไม่เห็นยังไม่รู้เรื่องหนังสืออะไรเลย แต่ก็ ถ้าได้อาจารย์วิษณุมาช่วย ให้คำปรึกษาเรื่องข้อกฎหมาย ต่างๆผมก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ คือถ้าถามผมผมต้องบอกว่าดีเพราะผมกับอาจารย์วิษณุ รักกันมาก
ก็คือจะเบาใจได้ตลอดเลยในเรื่องข้อกฎหมายไม่ว่าจะเป็น
เราดูเจตนา
ครับ
ทำอะไรไม่ใช่ว่า มีนักกฎหมายดีๆจะทำอะไรตามใจชอบก็ไม่ได้ต้องทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์สิ่งที่ถูกต้องกับบ้านเมืองถ้าทำสองสิ่งเหล่านี้แล้วมี นักกฎหมายที่มีประสบการณ์มีความรู้มากมา ยืนยันมันก็จะทำให้เรา มีความมั่นใจแล้วก็สามารถเร่งผลักดัน นโยบายต่างๆให้มันสำเร็จด้วยความรวดเร็วมัน ก็เป็นปัจจัยบวกครับผมคิดว่า การที่ท่านนายก ได้ไปเชิญ อาจารย์ วิษณุมา เป็นที่ปรึกษาของ คณะรัฐมนตรีนี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี สำหรับผมผมก็ต้องถือว่าดี
สำหรับผมก็ถือว่าดี
ค่ะ
สำหรับการทำงานของรัฐบาลให้ช่วยดูข้อกฎหมายแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรได้ตามใจก็ต้องดูให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะอันนี้คือรองนายกอนุทิน
ค่ะ อืม